สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ก็มาสอนรับเงินฟรีจากแอปพลิเคชันแจกเงินฟรีนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการอ่านนิยายนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการดูซีรีส์นะครับก็คือเป็นแอปนี้เลยนะครับแค่เราดูซีรีส์แล้วก็อ่านนิยายแล้วก็สะสมแต้มนำแต้มที่เราได้รับมานั้นไปทำการแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่ที่จะทำตามตรงนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราไปกดที่คำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็คือจะมีลิงก์ของการดาวน์โหลดนะครับก็คือลิงก์นี้เลยเนาะแล้วก็จดรหัสเชิญตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะใส่รหัสเชิญแล้วก็ได้รับในส่วนของคะแนนเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็กดลิงก์นี้ปั๊บนะครับมันก็จะพาไปที่หน้าของการดาวน์โหลดนะครับตรงนี้ก็นะครับกดที่คำว่า continue to destination นี่ทุกคนแล้วก็กดคำว่า download now to college นะครับแล้วก็จะพาไปที่หน้าของ Google Play Store นะก็คือเป็นหน้าของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FunDrama ให้เรากดติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็เปิดแอปเข้ามานะครับแล้วก็มาที่เมนูคำว่าของฉัน จากนั้นก็ให้เราสมัครสมาชิกด้วยการใช้บัญชีของ Gmail นะก็จะมี Gmail แล้วก็จะมีในส่วนของ Facebook แต่ว่าผมแนะนำให้เป็นบัญชีของ Gmail จะดีกว่านะครับเมื่อเราสมัครสมาชิกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ให้เรามาที่เมนูคำว่าใส่รหัสเชิญ เพื่อที่ว่าเราจะรับคะแนนไป สามหมื่น คะแนนด้วยกันตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็จากนั้นคือกรอกในส่วนของรหัสเชิญเนาะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับผมนะเราก็ใส่รหัสเชิญไปได้เลยนะครับตรงนี้ จากนั้นก็คือกดคำว่าส่งไปนะครับผมต่อมานะครับวิธีการที่เราจะหาคะแนนนะครับก็คือเป็นการดูนิยายแล้วก็อ่านนิยายแล้วก็ดูวิดีโอสั้นนะครับซึ่งก็นะเราก็สามารถที่จะกดเลือกได้เลยว่าเราจะดูวิดีโอสั้นอันไหนนะครับก็มีหลากหลายวิดีโอสั้นให้เราเลือกเลยนะครับอันนี้คือชื่อเรื่องว่าบททดสอบในตำนานแห่งการทบทวนอะไรสักอย่างตรงนี้ทุกคนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเกิดใหม่เป็นพี่สาวเจ้าของบริษัทนะซึ่งนะครับในส่วนของอการจัดอันดับก็มีว่านิยายไหนนั้นไม่ใช่นิยายคือในส่วนของ วิดีโอ short นะหรือที่เรียกว่าในส่วนของซีรีส์นะซีรีส์ไหนที่อยู่อันดับที่หนึ่งนะตอนนี้ก็คืออันดับที่หนึ่งคืออันนี้เลยนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยตอนอันนี้ก็ปรมาจารย์ผู้ลึกลับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันเจ็ดสิบห้าตอนอันนี้ก็อยู่ด้วยกันแปดสิบสองตอนอันดับสามเนาะมีทั้งหมดตรงนี้เขาจะอันดับในส่วนของสิบอันดับแรกทุกคนเนาะส่วนฝั่งนิยายก็ตรงนี้เลยนะครับเราสามารถที่จะเลือกนิยายแนะนำนะนิยายวางแผนใหม่นะครับใครที่เป็นสายนิยายก็สามารถที่จะมากดแล้วก็อ่านได้เลยเนาะเพราะว่าตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะมาอ่านได้ฟรีๆไม่ต้องจ่ายตังค์ในส่วนของการอ่านนิยายตรงนี้นะครับในส่วนของการดูวิดีโอก็เหมือนกันนะสามารถที่จะดูได้ฟรีๆไม่ต้องจ่ายตังค์เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะซึ่งในคลิปนี้ผมไม่สามารถเปิดดูได้ตรงนี้นะครับเพราะว่า บางบางวิดีโอนั้นก็คือมันมีอยู่แล้วในของยองของ YouTube นะ เดี๋ยวมันจะทำให้ติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะผมก็เลยไม่สามารถที่จะทำให้ดูได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ไปดูเมนูต่อไปตรงนี้นะ เมนูแนะนำตรงนี้นะครับ เป็นเมนูเกี่ยวกับการดูวิดีโอ short เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็วิดีโอมันก็คล้ายๆกับนิยายคล้ายๆกับซีรีส์อันนี้เหมือนกันนะครับผม ต่อไปคือคำเชิญหรือเมนูของการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผมนะ ก็มีเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถกดคำว่าคลิกเพื่อส่งคำเชิญ แล้วก็จากนั้นกดคำว่าคัดลอกเหนียวนี้ แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนเนื้อหาในนี้ เราก็กดคำว่าเปลี่ยนเนื้อหา มันก็จะเปลี่ยนเนื้อหาให้กับเรานะครับ ตรงนี้ หรือถ้าเราจะเอา คิว อาร์ code ก็เอาได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผม สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณอย่าลืมคัดลอกรหัสเชิญของคุณนะ แล้วก็ไปทำการให้กับคนที่คุณนั้น จะทำการแนะนำได้เลยตรงนี้นะครับผม ตอนนี้มีกิจกรรมของการเชิญอยู่ หมดเวลาประมาณ สี่ วัน สอง ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที กิจกรรมการเชิญนี้มีทั้งหมดในส่วนของ อ่า สองพัน ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับ ไปดูเมนูต่อมาคือเมนูงานตรงนี้นะครับ อ่าลืมบอกไปเลย หีบสมบัติตรงนี้สามารถที่จะกดคลิกรับได้เลยนะ อันนี้ได้มาอยู่ที่ ห้าพัน คะแนน ห้าร้อย คะแนน กดคำว่าตกลงนะครับ ถ้าเรานะอยากได้คะแนนอีกประมาณ ห้าร้อย คะแนน ก็กดดูวิดีโอข้างบนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้รับคะแนนประมาณ ห้าร้อย คะแนนนั่นเองนะครับผมนะ ต่อไปคืองานตรงนี้ทุกคน อันนี้คืองานนะ เราสามารถที่จะทำการเช็คอินตรงนี้ดูวิดีโอนะ จะได้ไป สองร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเราอยากได้ทั้งหมด ห้าพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน เราต้องทำการดูวิดีโอทั้งหมดเลยนะ เจ็ด วันติดต่อกันเลย ถ้าเราดูวิดีโอ สี่ วัน วันที่ ห้า เราลืมดูวิดีโอ เราลืมมาเช็คอิน ระบบจะมาให้เรานับหนึ่งใหม่นั่นเองนะครับผมนะ ต่อไปก็คือเป็นกิจกรรมที่ผมบอกเมื่อกี้ สองพัน ดอลลาร์ ก็คือตรงนี้ เราสามารถที่ไปเข้าร่วมได้เลย แล้วก็ต่อไปคือเกณฑ์ของการให้คะแนนจากการที่เราดูวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอของซีรีส์เมื่อกี้ ทุกๆ สองร้อยห้าสิบ คะแนนก็สามารถกดรับคะแนนได้ ถ้าเราดูวิดีโอแล้วก็วิดีโอสะสมยังไม่ครบ สองร้อยห้าสิบ คะแนน เราก็ยังไม่สามารถที่จะรับคะแนนได้ แล้วก็ถ้าคะแนนยังไม่ครบ ห้าร้อย คะแนน เราก็ไม่สามารถกดรับคะแนนได้นะครับ เราจะกดรับคะแนนได้ก็ต่อเมื่อมีคะแนนครบ สองร้อยห้าสิบ คะแนน ห้าร้อย คะแนน เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน สองพัน คะแนน แล้วก็ สองพันห้าร้อย คะแนน และถ้าเราดูวิดีโอครบ ห้าพัน คะแนนเมื่อไหร่นะครับ เราจะได้ไปเลยโบนัส ห้าพัน คะแนนตรงนี้นะครับ การอ่านนิยายก็เหมือนกัน เราจะได้รับคะแนนก็ต่อเมื่อมีคะแนนสะสมจากการที่เราอ่านนิยายครบ สองร้อย คะแนน ถ้าอ่านนิยายไปคะแนนไม่ครบ สองร้อย คะแนนก็ไม่สามารถที่จะมากดรับได้นะครับ แล้วก็ถ้าถึง สองร้อย คะแนนก็กดรับได้ สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนก็กดรับได้ แปดร้อย คะแนนก็กดรับได้ หนึ่งพันสามร้อย คะแนนก็กดรับได้ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนก็กดรับได้ แล้วก็ สองพันสี่ร้อย คะแนนกดรับได้เลย แล้วก็ถ้าถึง สามพัน คะแนนเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะได้รับโบนัสเพิ่มอีกประมาณ สามพัน คะแนนด้วยกัน ต่อไปคืองาน offer ตรงนี้นะครับ งาน offer เราถ้าสนใจก็คือไปกดเข้าไปแล้วก็ทำตาม step กันได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของเมนูการถอนเงิน มาที่เมนูของฉันตรงนี้ กดคำว่าไถ่ถอนตรงนี้ แล้วก็ให้เราดูว่าเรามีคะแนนเท่าไหร่ ขั้นต่ำในการถอนเงินของแอปนี้จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น คะแนน ตรงนี้เลยทุกคนนะ สองแสนห้าหมื่น คะแนน แล้วก็ตรงนี้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สองล้านห้าแสนคะแนนสอง อันนี้ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ สองร้อย บาท ห้าล้านคะแนน สี่ร้อย บาท สิบ ล้านคะแนนด้วยกันตรงนี้ ถ้าเราจะถอนเข้า PayPal ก็มีเหมือนกัน PayPal สามารถถอนได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทกับ สองร้อย บาท คะแนนในการถอนเงินจะเท่ากันนะครับ แต่ข้อได้เสียก็คือว่า TrueMoney Wallet จะไม่มีค่าธรรมเนียม แต่ PayPal จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเราแล้วแหละว่าเราจะทำการหาคะแนน อาจจะทำการทำการถอนเงินในส่วนของ TrueMoney Wallet หรือ PayPal นะครับผมนะ ถ้าอยากเป็นนักเขียนก็มาตรงนี้ได้เลย มาเป็นนักเขียนตรงนี้ ก็สามารถที่จะเป็นนักเขียนได้ ถ้าเราไม่อยากที่จะเป็นผู้อ่านนิยาย ก็วิธีการเป็นนักเขียนก็ตรงนี้เลยนะ กลายเป็นที่มีชื่อเสียง กลายเป็นรวย คนเป็นนักเขียนหรือเปล่า หรือคุณต้องการเป็นนักเขียน ถึงเวลาที่จะที่จะแสดงความสามารถของคุณแล้ว FunDrama คือทางเลือกที่ดีที่สุดของคุณ อ่า ตรงนี้นะ กว่าคุณจะได้รับการเปิดเผยที่สูงสำหรับหนังสือของคุณ การเขียนได้ทุกที่ทุกเวลารางวัลมากมายนะ แล้วก็โหลดนี่นี่คนนะ ชื่อแอปว่า Faming นะ Faming นะครับ เพื่อเริ่มต้นเรื่องราวของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของการหาเงินของอาการรับเงินฟรีจากแอปพลิเคชันนี้เนาะ แอปนี้นะสามารถทำได้กันทุกคนเลยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้เริ่มบอกเลยตรงหน้าแรกที่เป็นเหรียญตรงเนี้ยสามารถกดรับได้นี่ทุกคนนะ ถ้าเราอยากได้คูณสองจากห้าสิบคะแนนเป็นหนึ่งร้อยคะแนน เราก็กดคำว่าชนะรางวัลคูณสองก็จะได้หนึ่งร้อยคะแนนเข้ามานะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมนะถ้าว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนเกี่ยวกับแอปนี้สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ